ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Minor International Mint ดับเบิลยู ซิก เล่นกันถึงวันตาย ใบสำคัญแสดงสิทธิการซื้อหุ้นสามัญรุ่นที่ หก หรือ Mint ดับเบิลยู ซิก ของบริษัท Minor International จำกัดมหาชน หรือ Mint MINT ปิดฉากลงแล้วทิ้งความเสียหายให้นักลงทุนที่เข้าไปเก็งกำไรอย่างหนัก แม้วันสุดท้ายของการซื้อขาย ก็ยังมีแมลงเม่าต้องเซ่นสังเวยอีกไม่น้อย Mint ดับเบิลยู ซิก ซื้อขายวันสุดท้ายวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา และขึ้นเครื่องหมาย เอส พี พักการซื้อขาย โดยกำหนดให้ผู้ถือแสดงเจตจำนง การแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ก่อนจะพ้นสภาพเป็นหลักทรัพย์ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ คณะกรรมการ MINT MINT มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกวอร์เรนต์รุ่นที่ หก จำนวน สองร้อยสามสิบจุดเก้าสี่ หน่วย จัดสรรให้ผู้ถือหุ้นเดิมในสัดส่วน ยี่สิบ หุ้นต่อ หนึ่ง วอร์เรนต์ มีอายุ สอง ปี สี่ เดือน สิบ วัน กำหนดแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญ หนึ่ง วอร์เรนต์ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญ ราคาแปลงสภาพอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท ต่อมาได้มีการเพิ่มทุนจึงปรับอัตราการแปลงสภาพเป็น หนึ่ง วอร์เรนต์ต่อ หนึ่งจุดศูนย์สองเจ็ด หุ้นสามัญ ราคาแปลงสภาพอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดแปด บาทต่อหุ้นสามัญ MINT หรือ MINT จัดเป็นผู้หุ้นเก็งกำไรยอดนิยม มีนักลงทุนแห่เข้าเก็งกำไรจำนวนมาก ทำให้จำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยมีสูงถึงจำนวน สี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด ราย ถือหุ้นรวมกันในสัดส่วน หกสิบเอ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน ความเป็นหุ้นเก็งกำไรยอดนิยม ทำให้วอร์เรนต์ได้รับความนิยมตามไปด้วย และฝ่ายบริหารบริษัทก็ขยับปั๊มวอร์เรนต์ออกมากระตุ้นราคาหุ้นเสียด้วย โดยออกวอร์เรนต์ถึง เก้า รุ่น รุ่นที่ยังซื้อขายกันอยู่คือ Mint ดับเบิลยู เซเว่น ราคาแปลงสภาพอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ บาท Mint ดับเบิลยู เอท ราคาแปลงสภาพอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท และ Mint ดับเบิลยู ไนน์ ราคาแปลงสภาพอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท วอร์เรนต์อีก สาม รุ่น ไม่รู้ชะตากรรมจะจบอย่างไร แต่สำหรับ MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ ปิดฉากลงแล้ว โดยโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของนักลงทุน เพราะราคารูดลงต่ำสุดตั้งแต่เข้าซื้อขาย โดยปิดที่ หนึ่ง สตางค์ ถ้าคำนวณจริงๆแล้ว MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ ถูกตีราคาค่าเป็นศูนย์ไปแล้ว เพราะคงไม่มีนักลงทุนสติฟั่นเฟืองคนไหนนำไปแปลงสภาพ เพราะราคาหุ้นตัวแม่หรือราคาหุ้น MINT ปิดล่าสุดที่ สามสิบสอง บาท ขณะที่ราคาแปลงสภาพกำหนดไว้ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดแปด บาท อย่างไรก็ตามที่ผ่านมา มีสิ่งที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นกับ MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ อยู่หลายประเด็น ประการแรก มีนักลงทุนนำวอร์เรนต์ไปแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญ ทั้งที่ราคาหุ้นตัวแม่ต่ำกว่าราคาแปลงสภาพ โดยปีนี้มีการแปลงสภาพถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการนำวอร์เรนต์จำนวน สองหมื่นแปดร้อย หน่วย ขอแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญ ทั้งที่ราคาหุ้นตัวแม่ในกระดานเคลื่อนไหวอยู่ประมาณ สามสิบ บาท และวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม มีการนำวอร์เรนต์จำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หน่วย ขอแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญ ทั้งที่ราคา MINT บนกระดานปิดในวันนั้นที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาท MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ เหลือค้างการแปลงสภาพจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบจุดเจ็ดสี่เก้า ล้านหุ้น ถือไว้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ไร้ค่าโดยปริยาย และเสียหายกันทุกคน ราคา MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ เคยขึ้นสูงสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ บาท ก่อนจะปรับตัวลงมาต่อเนื่อง แต่ก็มีมูลค่าการซื้อขายวันละหลายๆล้านบาท มาอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่น่าประหลาดใจอีกประการหนึ่งคือ ช่วงใกล้หมดอายุของ MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ นักเก็งกำไรก็ยังตะบุนตะลุมบอนซื้อกันอยู่ โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ราคาถูกลากขึ้นไปปิดที่ ยี่สิบเก้า สตางค์ เพิ่มขึ้น สิบสี่ สตางค์ หรือเพิ่มขึ้น เก้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายพองโตถึง สองร้อยสามสิบสองจุดศูนย์ห้า ล้านบาท ขณะที่หุ้น MINT ปิดในวันเดียวกันที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท ลดลง ห้าสิบ สตางค์ การซื้อขายวันสุดท้าย หก กันยายนก็เหนือคำบรรยาย เพราะเห็นกันอยู่แล้วว่าใครถือติดมือหายแน่ๆ และน่าจะเห็นการถล่มขายตั้งแต่เปิดตลาด แต่ปรากฏว่า MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ กลับเปิดการซื้อขายที่ เจ็ด สตางค์ และมีแรงซื้อลากราคาขึ้นไปสูงสุดที่ สิบสี่ สตางค์ก่อนถูกถล่มขาย จึงรูดลงมาปิดที่ หนึ่ง สตางค์ ลดลง เก้า สตางค์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ยี่สิบสี่จุดสี่หก ล้านบาท มีคำถามว่า มีคำถามนะคะ มีคำถามว่า นักเก็งกำไรที่แห่เข้าไปลุย MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ หน้ามืดกันหรือเปล่า ทำไมไม่กลัวตาย และรู้กันหรือไม่ว่านรกรออยู่ เพราะถ้าขายไม่ทันเงินที่ใส่ลงไปกลายเป็นศูนย์ ไม่รู้ว่ามีแมลงเม่าจำนวนกี่พันหรือกี่หมื่นราย ที่เซ่นสังเวย MINT ดับเบิลยู ซิกซ์ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือนักลงทุนที่ถือ MINT ดับเบิลยู ซิก ติดมืออยู่ จะเป็นนักลงทุนรายย่อยทั้งหมดหรือไม่ เพราะถ้ามีแม้แต่นักลงทุนรายย่อยๆ คำถามคือว่านักลงทุนรายใหญ่ หรือผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ได้รับการจัดสรรวอร์เรนต์หายหัวไปไหน แอบเล่นแร่แปรธาตุขายทิ้งวอร์เรนต์แปลงสภาพเป็นเงินสดใส่กระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่ บริษัทที่ออกวอร์เรนต์ถี่ยิบไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น มักเป็นบริษัทที่อันตรายเสมอ และนักลงทุนควรหลีกเลี่ยงทั้งหุ้นตัวแม่และวอร์เรนต์ ตลาดหลักทรัพย์ควรรวบรวมความเสียหายจากวอร์เรนต์และตีแผ่ข้อมูล เพื่อเตือนนักลงทุนให้ระมัดระวังการเก็งกำไร เริ่มตั้งแต่ MINT ดับเบิลยู ซิก นี่แหละ สิ้นอายุขัยแล้ว แต่ตีแผ่ข้อมูลให้รู้ว่ามีนักลงทุนกลุ่มใดเหลือเท่าไหร่ ผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ได้รับจัดสรรวอร์เรนต์จำนวนมากๆ ยังถืออยู่หรือไม่ หรือขายโกยกำไรเพ่นไปแล้ว เหลือแต่นักลงทุนรายย่อยๆ ที่ตายเป็นเบื่อกับ MINT ดับเบิลยู ซิก สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากข่าวหุ้นผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ